เราผ่านมา ประมาณแปดร้อยเมตร ผมยังไม่ตาย ยังมี ลมหายใจ เป็นครั้งแรกครับ ที่ วิ่งขึ้นดอยเขาควาย เราใกล้จะถึงแล้ว ผ่านไป เก้าร้อยเมตร เคยเห็นมี จัดแข่งวิ่งขึ้น ดอยเขาควายด้วยครับ เก่งกันมาก วิ่งกันหลายรอบเลย ประมาณว่าตั้งเวลาไว้ใครวิ่งได้กี่รอบโอ้ รอบเดียวก็ เหลือเกินแล้ว บันไดลงไปหา ถ้ำ แมงสิวห้าตา อยู่ข้างล่างอาคารตรงนี้เลย ยักษ์ บันไดวัด หนึ่งกิโล โดยประมาณนะ แมงสิวห้าตาอุโบสถ แล้วก็ โอ้ พระธาตุดอยเขาควายครับ โอ้ เรามาถึงตรงนี้ใช้เวลา ไป สิบนาที ไปแล้วนะลงแล้ว โอเอโอเอโอเอ โอเอ เอาเอาวิวเมืองเชียงรายมาฝาก ท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วครับ ศาล องค์พญาพ่อขุนมังราย ไม่ใช่พ่อขุนมังรายองค์พญามังรายครับ